หนึ่ง สอง สาม
โอ้โห3 ต่ออีกแล้ว กินไม่เป็นยักษ์เป็นยังเลยเนี่ยเฮียเนี่ย
เอ้าก็น้องเดินอ่อนน่ะ
ก็น้องเล่นไม่เก่งอ่ะ เฮียสอนสเต็ปเทพให้น้องหน่อยดิ
ได้ได้ได้เดี๋ยวเฮียสอนให้ก่อนอื่นตั้งมาก่อน อุ๊บนี่นะน้องเวลาที่เราจะเดินนะเราต้องเดินเป็นกลุ่ม เดินแบบนี้นี่เห็นไหมแล้วเราก็จะมีปีกซ้ายปีกขวาเอาไว้เดินแบบนี้ไง
อ๋อเดินเป็นกลุ่มใช่ไหม
ทำอะไรอะน้ำขิง
อ๋อ เต้น TikTok อยู่อะแม่
แน่ อยากเป็น TikToker ดิ
ติ๊กตอกกง TikToker อะไรแค่เต้นเล่นเฉยๆที่แม่ยังเต้นได้เลย
อันนั้นนั่นน่ อย่ามาปากแข็งเลย
ปากแข็งอะไร แล้วนี่แม่ซื้ออะไรมาเนี่ย
ทำเปลี่ยนเรื่องทำมันเปลี่ยนเรื่องแหม เนี่ยเหรอซูชิแล้วก็ขนมเจ้าประจำ
โอ้กำลังหิวอยู่พอดีเลย
เดี๋ยว
ทำไมอ่ะ
เต้นให้แม่ดูก่อนเมื่อกี้แม่เห็นน้ำขิงเต้นเงี้ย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 อะไรเงี้ยเต้นให้แม่ดูก่อน
โอ้ยไม่เต้นแล้วแม่หิว ไปแล้ว
แม่ แล้วบอกว่าไม่ชอบเล่น TikTok มาแอบเล่นอยู่คนเดียว
โอ้ยไม่ต้องมาแซวเลยแม่
แหม TikToker
1 ต่อ 2 ต่ออุ้ยเฮียสอนน้องแป๊บเดียวเองน้องกิน2 ต่อได้แล้วอ่ะเฮียอย่างเทพอ่ะ
มันแน่นอนอยู่แล้วน้อง
เฮ้ยเล่นหมากฮอสกันอยู่เหรอ แล้วงี้น้องจะสู้ชิต้าได้เหรอ
ไม่ได้หรอก
นั่นดิอย่างชิต้าต้องเจอกับเจ๊ถึงจะสูสี
เฮ้ยเจ๊เล่นเป็นด้วยเหรอ
เป็นดิตอนเด็กๆอ่ะเจ๊ไปดูพี่วินมอไซค์เล่นบ่อยจะตาย
เจ๊เนี่ยนะ จะมาไฟกับเขา
พอได้แล้วหัวร้อนนานไปแล้ว
เออก็รอให้เจมาเบรกอยู่เนี่ย
ทำไมคิดว่าเล่นหมากฮอสเป็นคนเดียวหรือไง <laughs> ไม่อยากจะคุยสมัยก่อนตอนที่เจ๊เด็กๆอะนะวินมอไซค์แถวเนี้ยต่างก็เรียกเจ๊ว่า
เซียนขิงอะเจ๊
เรียกน้องสาวสุดสวย
โอ้โห ไม่นึกว่าเซียน
<laughs> ไม่ต้องมาไล่อดีตหรอกของแท้อะเขาไม่พูดกันเยอะ มาเจอกันสักกระดานไหม
เอาแล้วเอาแล้วท้ากันแล้ว สู้ไหมเจ๊
ก็มาดิคิดว่ากลัวเหรอ แต่เล่นหมากฮอสแบบเนี้ยมันธรรมดาไป
มันธรรมดาเหรอ แล้วจะเล่นแบบไหนอ่ะ เขาอ่ะได้หมด
นี่ดีกว่าซูชิหมากฮอสเอาซูชิอ่ะเป็นตัวหมากฮอสใครได้กินอ่ะก็กินไปเลย
อ๋อ น่าสนแฮะ
อ๋อเข้าท่าแฮะ เดี๋ยวจะกินให้เรียบเลย แล้วซูชิมีแค่นั้นอะ พอเหรอ
มีอีกอยู่ในครัวแม่ซื้อมาเต็มเลย
เอาซูชิมาเล่นไม่โดนแม่ว่าเหรอ
ใครบอกว่าเอามาเล่นเอามากินต่างหาก ไปเร็วไปเอาซูชิ ตามมาตามมา มาเดี๋ยวก็รู้ว่าใครเทพกว่ากัน
เดี๋ยวก็รู้ว่าหมูหรือจ่า
ไปเอาซูชิก่อน อุ้ยแม่
ทำไม มีอะไรกัน
ไม่มีอะไรแม่
อะไรกัน
เอาเจ๊ถอยไหมอ่ะ
อืมใช่
ก็แม่อยู่อะดิเจ๊เลยไม่กล้าไปเอาเจ๊เอามากล่องนึงแล้วเนี่ย
เอ้าไหนบอกแม่ไม่ว่าไงแล้วกลัวอะไรอ่ะ
ไม่ได้กลัวแต่พอแม่อยู่ตรงนั้นอ่ะเจ๊ทำอะไรไม่ถูกเดี๋ยวเลิกลักอีก
โธ่แค่นี้ก็กลัว ลบเดี๋ยวเขาไปเอาเอง
เดี๋ยว
เอาแล้วไง
จะทำอะไร
จะเอาซูชิไปกินไงแม่
เมื่อกี้ เจ๊ก็ไปกล่องแล้ว ไม่พอกินเหรออันเนี้ยเก็บไว้กินกลางคืน
นั่นไงไปไงล่ะทีนี้
เจ๊เฮียเอาอยู่นะ
อ๋อ ตอนเนี้ยแม่เด็กกำลังโต แล้วเด็กอ่ะก็ต้องกินเยอะเยอะแล้วเมื่อกี้ เจ๊เอาไปหนึ่งกล่องมันไม่พอกิน หนูก็เลยขอเพิ่มอีกหนึ่งกล่อง นะแม่ ปล่อย หนูไปแล้ว
อ๋อเด็กกำลังโตต้องกินเยอะๆพูดอีกก็ถูกอีก
เดี๋ยว
อะไรอ่ะ
เอามากล่องเดียวมันไม่พอ
อ้าวก็แล้วทำไมไม่บอกตั้งแต่แรก
แล้วทำไมไม่หยิบมาสองกล่อง
โอ้จะไปรู้ไหมล่ะ
ไปเอามาเพิ่มเลย
เขาเนี่ยนะเขาเอามาเพิ่มไม่ได้เพราะถ้าเขาอะไม่เอามาเพิ่มแม่ก็สงสัยว่าเขาอะมีพิรุธ
เออเนาะ
ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวไม่ได้แล้วแหละ ไปเอามาคนละกล่อง จะได้สมเหตุสมผล
ใช่
ไม่ได้
เดี๋ยว อะไรอีกเนี่ยเราอะ
ชิตาคิดว่าน้องจะเอามาได้ไหม
ได้ดิ ลูกไม้อะหล่นไม่ไกลต้น น้องอะมีไหวพริบ
น้องจะมาเอาซูชิเพิ่มเหรอแม่
อะไรอีก เมื่อกี้เฮียกับเจ๊อะก็ไปคนละกล่องแล้ว ไม่พอกินเหรอ อันเนี้ยเก็บไว้กินกลางคืนบ้าง เดี๋ยวหิว
อ๋อ เด็กอะกำลังโตใช่ไหมแม่ ก็เลยต้องกินเยอะๆ เฮียกับเจ๊อะเอาไปคนละกล่อง มันไม่พอกิน เพราะฉะนั้นแม่ ปล่อย และหนูไปละ
อ๋อ เด็กกำลังโต ก็ต้องกินเยอะๆ พูดอีกก็ถูกอีก เอ๊ะ แต่ทำไมพูดเหมือนชีต้าเลย
เห็นไหม บอกแล้วว่าน้องมีไหวพริบ
มีไหวพริบจริง พูดเหมือนชิต้าเป๊ะ
แต่น้องก็เอามาได้นะ เห็นปะ
ไปไปดู
อู้ เป็นหมักฮอตที่น่ากินมาก
จริง เป็นหมากฮอตที่น่ากินที่สุด ชิต้าพร้อมยัง
พร้อมดิ แล้วก็หิวมากด้วย เริ่มเลยไหม จะกินให้เรียบเลย
มาเริ่ม เดี๋ยวเจ๊เดินก่อนเลย
อ้าว อย่างนี้เจ๊ก็โดนก่อนดิ
อุ๊ยพลาด ไม่เป็นไรละกัน ถือว่าอ่อยให้ก่อน
หรอ งั้นเขาขอกินก่อนละกัน
ชูบ ฟิน มาต่อเลย มาต่อ
มา
กิน ฟิน ต่อ ไปทางนี้ก็โดน อยู่ตรงนี้ก็โดน
เจ๊โดนกินฟรีเลย
เฮ้ยเขาเรียกว่าเบี่ยงเบนความสนใจ กลยุทธ์วินมอไซค์รู้จักเปล่า นี่เดี๋ยวดู ช่วย อ่ะ นี่ กินเลยกินเลย
อ้าว ขออนุญาตทานฟรีนะครั
บ
อร่อย ทานฟรีตรงไหนรู้จักสองต่อปะ ง่อม ง่อม อ่ะ น้องแบ่งกัน อร่อย เข้าฮอตก่อนละกัน
เอาไปเลย
น้องคนเข้าฮอตแล้วอ่ะเดี๋ยวดูเลือกกินอะไรก็ได้
ยังเกมมันยังไม่จบ
แต่น้องว่าจบแล้วเกมอ่ะ
ทำไมซูชิถึงไม่อยู่บนกระดานหมากฮอส
สวยละ
อ๋อแม่ เจ๊เลย เจ๊เป็นคนคิด
ใช่เลยแม่ เจ๊เลย เจ๊เป็นคนต้นคิดเลย
ใช่
เอา เปลี่ยนฝั่งเฉยเมื่อกี้ยังเป็นพวกเดียวกันอยู่เลย หนูเห็นว่าซูชิมันเยอะแม่หนูก็เลยชวนชีต้ามาเล่นซูชิหมาฮอตใช้ความคิดนะแม่ไม่ไร้สาระแถมได้กินด้วย
เหรอไม่ไร้สาระไหลไปเรื่อย แต่ ก็ไอเดียดีเหมือนกันนะ
ใช่ไหมแม่
อ๋อเข้าท่าดี
อ้าวเกมเพจเฉย
เกมพีคเฮีย
อ๋อ
งั้นบ๊ายบายน้องมาอยู่ฝั่งเจ๊แล้ว เจ๊น่าจะเก่งกว่า
ทำไมงั้นน่ะ
ไหนไหนแล้วกระดานนี้เป็นไง ตาใครแล้วเนี่ย
เล่นต่อ
มา
เออก็คิดกันได้แฮะ ทุกคนคะทุกคนคิดว่าเกมเนี้ยใครจะชนะคะคอมเมนต์มาบอกแม่แพนนะคะว่าชิต้าหรือน้ำขิงจะชนะ